เกิดใหม่อีกครั้งฉันเป็นองค์หญิงตอนที่สิบ ท่านย่าตระกูลเหลียน ปล่อยข้านะนางสารเลว เราอยู่ที่บ้านเรือนท่านย่าแล้ว อย่าบอกนะว่าเจ้าจะตีข้าได้อีก เจ้าทำผิดดังนั้นเจ้าควรโดนลงโทษ คนที่เสียงเอะอะข้างนอกคือใคร นายหญิง ท่านหญิง ข้าได้ยินว่าคุณหนูรองถูกคุณหนูใหญ่ทำร้ายดังนั้นพวกเขาจึง ดังนั้นพวกเขามาที่นี่เพื่อให้นาย ท่านนายหญิงช่วยตัดสิน เป็นการยากที่จะให้อยู่อย่างสงบตลอดทั้งวัน ให้พวกนางเข้ามา เพคะ ท่านย่าเพคะ ท่านย่า ท่านพี่ทำข้าขายหน้า ดูหน้าข้าสิ เพคะมีจะมีหน้าไปเจอผู้คนได้อย่างไร พอเธอหยุดร้องไห้ได้แล้ว ยืนขึ้นและอธิบายให้ยาย ให้ยายฟังสิ ลูกที่น่าสงสารของข้า น้ำหู ท่านแม่ ทำไมลูกเป็นเช่นนี้ ท่านแม่ นางมาที่นี่เร็วจัง ต้องมีคนค่ะ ต้องมีคนคาบข่าวไปบอกนางมาแน่ มีบางคนรังเกียจเรา ลูกควรหลีก ลูกคน ลูกควรเลี่ยงที่จะเจอคนพวกนั้น แล้วทำไมลูกถึงให้คนอื่นตบหน้าได้เช่น ได้เช่นนี้ ท่านแม่เพคะ ข้าก็แค่อยากล้อเล่นกับท่านพี่ แต่ใครจะรู้ว่านางโกรธและตีข้า ช่างแสดงเก่งจริงๆ แกล้งเป็นคนน่าสงสาร นางฉลาดมากที่ทำให้สีดำและสีขาวไม่มีความแตกต่างกันระหว่างความดีและความชั่วร้ายที่แยกไม่ได้ เจ้ายิ่งโตยิ่งทำเกินไปแล้วนะ ทำให้น้องสาวของเจ้าขายหน้าได้อย่างไรกัน ท่านแม่ เกิดอะไรขึ้นท่าน ท่านแม่ดูไม่มีความสุขเลย เหลียนหยาง เหลียนหยันชิ่ง ก็ถามเจ้าลูกสาวตัวดีของเจ้าสิ ท่านพ่อ ในชาติที่แล้ว สิ่งที่ท่านกังวลกับเกี่ยวกับเหลียนซือหยา เหลียนซือย่า ไม่ใช่เป็นข้าในชาติ ในชาตินี้ข้าจะไม่ขอ ถ้าขอความช่วยเหลือจากท่าน เจ้าไปทำอะไรมา ข้าทำร้ายน้องรองเพคะ ท่านนายหญิง ท่านลุงนางยอมรับด้วยตัวเองแล้วว่านางเป็นคนทำร้ายเอง เจ้ายังสามารถทำอะไรนอกเหนือจากสร้างปัญหา เกิดใหม่อีกครั้งฉันเป็นองค์หญิง โปรดติดตามตอนต่อไป